พันธุกรรมหมู่เลือดนะครับพันธุกรรมหมู่เลือด อันนี้ออกสอบบ่อยมากนะครับออกสอบบ่อยมากนะครับ ออกสอบบ่อยมากนะครับพันธุกรรมหมู่เลือดเนี่ย จดตามนะครับคนหมู่ A ครับ หมู่ หมู่เลือดนะครับความหมายคือนะครับ หมู่เลือดเนี่ยถ้าคนหมู่ A เนี่ยแสดงว่าเม็ดเลือดแดงของเขาเนี่ยนะครับ เม็ดเลือดแดงของเขาเนี่ย มีแอนติเจน A อยู่บนผิวนะครับ หมู่เลือด A นะครับ ซึ่งคนหมู่ A เนี่ยก็จะมี A พันธุ์แท้นะครับ ถ้า A พันธุ์แท้คุณจะมียีนแบบนี้ครับมีเขาจะใช้สัญลักษณ์ตัว I นะเขาจะใช้สัญลักษณ์ตัว I เป็นเป็นตัวกำกับอัลลิวนะครับ อ่าถ้าเป็น A พันธุ์แท้จะเป็น ไอ เอ ไอ เอ ครับถ้าเป็นคนหมู่ A เหมือนกัน A พันทาง A พันทางนะครับคุณจะเป็น ไอ เอ แล้วก็ I I บอร์ด I ศูนย์ หรือไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เป็นหมู่ A ทั้งคู่ครับคนหมู่ A ส่วนคนหมู่ B ครับเชกเช่นเดียวกันครับนี่คือเม็ดเลือดแดงนะ เม็ดเลือดแดงเขาจะมีแอนติเจน B อยู่บนผิวเม็ดเลือดนะครับแต่ว่าเขาจะ มีเป็นไปได้อยู่สองลักษณะคือ B พันแท้กับ B พันทางนะฮะ อย่าง B พันแท้ก็จะเป็น ไอ บี ไอ บี ส่วน B พันทางก็จะเป็น ไอ บี ไอ ศูนย์ นะครับ ต่อไปส่วนคนหมู่ A B คนหมู่ เอ บี นี่แปลกประหลาดครับ ก็ไม่แปลกหรอกเนาะ <laughs> เขาจะมีทั้งแอนติเจน A และแอนติเจน B อยู่บนผิวเม็ดเลือดแดง เซลล์เดียวกันในทุกๆเม็ด เขาจะมีลักษณะเดียวครับคือ คืออะไรครับลักษณะพันธุกรรม ไอ เอ ไอ บี ครับเป็นอื่นไม่ได้ครับยีนสองข้าง ได้ ไอ เอ ไอ บี A อาจจะมาจากพ่อ B อาจจะมาจากแม่เขาเลยเป็นเลือดหมู่เลือด เอ บี ส่วนคนหมู่ O ครับ O ผู้น่าสงสารนะครับคนหมู่ O โล้นครับนี่โล้นครับไม่มีทั้ง A ทั้ง B โค้ดอยู่บนผิวนะฮะเดี๋ยวเขาจะมีลักษณะพันธุกรรมคือแน่นอนครับ บอดทั้งคู่ครับนี่ จดครับ ต้องจดนะครับตรงนี้จดเสร็จบอกครูด้วยนะครับจะกินกาแฟรอนะ อ่าจดนะครับ คุณครูจะพา ทำนายหมู่เลือดจากพ่อและแม่นะครับ เราไปทำข้อสอบกัน ก็จะ เก่ง <laughs> มาเราเสร็จแล้วเนาะทีนี้เรามาทำนายหมู่เลือดนะครับ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่า พ่อ A แม่ O โอกาสที่ลูกนะครับโอกาสที่ลูกจะเป็นหมู่ใดเนี่ย ให้เราสมมุติว่าเขาเป็นพันทางไว้ก่อนนะครับถ้าเขา แอนติเจนแอนติเจนคือ เหมือนกับโปรตีนชนิดหนึ่งที่มันอยู่บนผิวอยู่บนผิวเม็ดเลือดนะครับอยู่บนผิวเม็ดเลือด มันจะมีผลต่อการให้หมู่เลือด เวลาบริจาคเลือดกันเดี๋ยวครูจะอธิบายนะ แอนติเจนนะอันนี้ชื่อแอนติเจนนะครับขอบคุณมากที่ถามครับเก่งมากเลยนะครับ แอนติเจนนะครับอ่ามันก็เป็นเหมือนโปรตีนตัวหนึ่งนะครับมันจะคู่กับแอนติบอดีแอนติบอดีคือภูมิคุ้มกันนะฮะ เหมือนกับเราไปรับเชื้อโรคมา สมมตินะเชื้อโรคเข้าสู่กระแสเลือดร่างกายเราเราจะเรียกเชื้อโรคนั้นว่าแอนติเจนนะครับร่างกายก็จะสร้างแอนติบอดีไปฆ่าไปทำลายให้มันตรงกัน นะครับ เนาะเคยได้ยินไหมแอนตี้แอนตี้แอนติบอดีภูมิคุ้มกันเคยได้ยินไหมนะครับโอเคนะนะครับส่วนหมู่เลือดเขาก็มีแอนติเจนของเขาเพื่อที่ว่า ถ้าอยู่ในร่างกายตัวเองน่ะก็จะเป็นเลือดของตัวเองแต่ถ้าเอาไปที่ร่างกายคนอื่นหากมัน ไปตรงกับสิ่งที่เขามีแอนติบอดีเนี่ย มันจะจับกินจับทำลายเลยดังนั้นการให้หมู่เลือดเนี่ยมันจึงต้องเอามา เทียบหมู่ แล้วก็เอามาลองทดลองในหลอดทดลองเจาะเลือดจากผู้ให้เลือดผู้รับมาลองทดลองกันดูว่ามันฆ่ามันทำลายกันไหมนะครับพูดพูดเรื่องนี้ยาวมากเดี๋ยวเอาไว้ศึกษาต่อในในอันดับต่อไปเนาะที่มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เรียนชีวะม.ปลายก็จะได้เรียนนะครับ อันนี้รู้ไว้คร่าวๆนะสมมุติพ่อ A แม่ O ถ้าเขาถ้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 าเกิดข้อสอบเขาถามว่าโอกาสนะครับ ให้เราถ้าใครเป็น A กับ B เนี่ยให้สมมุติว่าเขาเป็นพันทางไว้ก่อนนะครับถ้าโจทย์ไม่ได้กำหนดนะครับ พันทางไว้ก่อนเพื่อความหลากหลายนะครับอ่า เพื่อความหลากหลายเพราะพันธุ์แท้มันมันไม่หลากหลายเท่าพันทางถูกไหมเพราะฉะนั้นเราจะสมมติว่าพ่อคือ ไอ เอ ไอ ศูนย์ นะครับ ส่วนแม่คือ O ครับ I กับ I ครับทีนี้จับเขาครับโอกาสความเป็นไปได้ครับ ไอ เอ เจอ I เล็กครับ อ่าโอกาสที่สองครับ ไอ เอ เจอ I เล็กครับต่อไปครับด้านหลังด้านหลังครับ I กับ I ครับแล้วก็สุดท้ายครับหลังเจอหลังครับเอ้ยหลังอันอันอันนี้หลังเจอหน้าอันนี้หลังเจอหลังนะครับ ก็จะเป็น I กับ I ทำนายเลยครับ โอกาสที่ลูกจะมีนะครับโอกาสนะครับคืออันที่หนึ่งครับหมู่ A ครับ อันนี้หมู่ A ครับอันนี้หมู่ O อันนี้หมู่ O ครับนี่คือโอกาสของลูกครับที่จะได้หมู่ นะครับโอเคไหมนะครับ เฉกเช่นนี้แหละนะครับเฉกเช่นนี้แหละ อ่ะคุณครูจะให้ทำอีกข้อหนึ่งจดข้อนี้เสร็จนะครูสมมตินะครับ พ่อ A แม่ B อ่ะพ่อ A แม่ B เอาโอกาสเป็นไปได้ครับ เวลาที่จะหาโอกาสให้สมมุติว่าเขาเป็นพันทางไว้ก่อนเนาะ นะครับสมมุตินะเขาอาจจะเป็นพันธุ์แท้ก็ได้แต่ว่า พันทางจะทำให้เกิดความหลากหลายมากกว่าถ้าเขาถ้าโจทย์ถามหาโอกาสนะครับ ความเป็นไปได้นะอ่ะลองทำดูนะครับ กินกาแฟรอ <laughs> อ่าเฉลยนะครับความเป็นไปได้ ของคนหมู่ A อ่ะคุณครูก็จะสมมติให้เขาเป็นพันทางอีกแหละ B ก็เป็นพันทางครับ อย่าไปสมมติให้เขาเป็นพันแท้เลยครับมันจะ มันจะทำให้ มีโอกาสน้อยลงนะครับอ้าวหน้าเจอหน้าครับ อืมต่อไปครับหน้าเจอหลังครับ ต่อไปครับ หลังเจอหน้า ให้เกียรติคนที่มียีนเด่นนะครับเอา B เขียนไว้ก่อนนะครับ อ่าแล้วก็หลังเจอหลังโอ้โหดูสิครับโอกาส A B A B O เห็นไหมหลากหลายมากนะครับ หลากหลายมากเห็นไหมมีคนตอบได้นะครับเก่งมากนะครับ